ว้าย มาอย่าพึ่งอย่าพึ่งนางอย่าพึ่งนางอย่าพึ่งอาบแป้ง โอ้โหแล้วเพิ่งอาบน้ำมาเอง โอ้ยดูเอาเถอะค่ะแม่แม่เบรกไม่ทันนะคะโอ้ยเพิ่งอาบน้ำมานะคะ ก็เบรกไม่ทันโอ้โห เอ้ยแต่เวลาช้างเขาเล่นแบบนี้คือเขามีความ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เก็บกวาดทำความสะอาด ให้อาหารลูกๆยามเช้าเสร็จแล้วก็พาลูกสาวคนสวยนะคะ น้องมินนี่อาบน้ำขัดสีฉวีวรรณยามเช้าค่ะ ให้สดชื่นนะคะ วันนี้วันที่2 มิถุนายนฟ้าเปิดหรือเปล่า <laughs> แต่ฝนยังไม่ตกนะคะ ก็พาคนสวยเขามาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำ ขัดเนื้อขัดตัวให้สวยๆ รู้สึกจะปวดอึๆเอา <laughs> กำลังพูดว่ารู้สึกจะปวดอึๆน้องนางปล่อยลงเลยนะคะ ก็ ดีนะคะ ที่เขาขับถ่ายเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาก็กินเยอะนะคะ <laughs> ปล่อยปุ๊ดๆเลย ช่วงเวลาการเข้าห้องน้ำยามเช้านะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยดูค่ะแม่ๆ <laughs> เวลาเรารักใครสักคนเนี่ยแค่เขายืนเฉยๆเราก็รักแล้วนะคะ <laughs> ส่วนพ่อแสนก็ยืนอยู่ทางนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็นคิวพ่อแสนนะคะ ก็ต้องตามคิวไปค่ะแม่ๆ เพราะว่าถ้าจะให้พ่อแสนอาบก่อนเด็กคนนี้ก็ไม่ยอมนะคะ แล้วดูค่ะ ดูทำท่า ไปจับอึ่งมาค่ะแม่ๆ ดูค่ะตั้งหม้อด้วยนะคะ <laughs> แม่ๆ FC เรียนเชิญทุกท่านตั้งหม้อเลยค่ะ อะไรคะคนสวยพ่อจ๋าแปรงฟันด้วยนะ เพราะว่าแบบน้องนางเนี่ย ฟันไอ้ซี่จะหลุดอะยังไม่หลุดนะคะ แม่ๆทีนี้ก็จะมี ไอ้ช่องว่างระหว่างฟันนะคะ เวลากินอะไรเข้าไปก็จะติดฟันนะคะพ่อก็กำลังล้วงออกมาได้ไหมพ่อจ๋าอะไรอยู่ในปาก หนึ่งสองโอ้โหออกมาแล้วเขียวขจีเลย <laughs> เป็นไงคะ รู้สึกว่าคนสวยของเราก็ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งๆสักเท่าไหร่นะคะ แม่ๆก็จะ เอนซ้ายเอนขวาตีลังกาบ้างนะคะ <laughs> พอก็จะล้างอย่างนี้ให้ตลอดนะคะ เช้าเที่ยงเย็นเพราะว่า ไม่ได้เป็นอะไรอันตรายนะคะ แม่ๆเป็นช่องว่างระหว่างฟันเฉยๆนะคะ แบบเหมือนคนเราฟันจะหลุดแต่มันแตกออกไปครึ่งนึงแล้วมันเหลืออีกครึ่งนึงมันก็เลยเป็นช่องว่างอย่างเงี้ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ช้างสามารถเกิดช่องว่างระหว่างฟันได้ เป็นเพราะว่าฟันของช้างเนี่ยเขาใหญ่นะคะ แม่ๆแบบเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ได้ว่าหัก เล่มหนึ่งแบบเราเลยนะคะ อาบน้ำก่อนลูกจ๋า โอ้กินต้นตุงหุงนี่ดีมากเลยตาอ้วน นี่ถ้าเขามีต้นกล้วยอีกไปตัดนี่ไปตัดอันนี้มาเสริมนี่ดีเลยนะคะ ไม่ค่อยไกลมากเลยเนาะตาอ้วน แบบดีนะคะแม่แม่ พ่อแสนก็จะ feel แบบ เสร็จหรือยังนะคะ <laughs> น้องอ้วนจะเล่นดินทำไมลูกอาบน้ำก่อนให้สะอาดสะอาดเดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะไป เดินเล่นด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ ให้เขาทำกิจกรรมในบ้านก่อนนะคะ อาบน้ำตื่นเช้ามาก็จะอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าฝนไม่ตกอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้กับดาราสาวนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดดูค่ะ นี่ เอาใส่ไว้เต็มรถแล้วนะคะ <laughs> เฉพาะช่วงเช้าเอง เศษหญ้าเศษอะไรเต็มรถไปแล้ว โอ้ได้ยืนที่สูงๆแบบนี้แล้วมองลูกนางหลังเต็มหมดเลยตาอ้วน ดูค่ะ ตุมุตุมุอู้ตาอ้วนถักสร้อยคอใส่ให้ลูกน้อย เนาะ <laughs> แปรงฟันล้างปากค่ะ ดูคอ คอหายไปหมดแล้ว เลี้ยงช้างได้หมูหรือเปล่า ดูค่ะ <laughs> อ้วนมากเลย โอ้โห ดูดน้ำเองด้วยค่ะ พ่อจ๋าอาบน้ำให้เสร็จแล้วหนูดูดน้ำเองเลย ตัวอ้วนมากเลยนะคะนี่ <laughs> เวลาอาบน้ำผิวก็จะสวยแบบนี้แหละค่ะ แต่อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ทาแป้งนะคะ เดี๋ยวก็ทาแป้ง เดี๋ยวก็ตีลังกาค่ะ กิจกรรมยามเช้าของน้องมินนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ โอ้โห ว้าย พูดยังไม่ทันขาดคำเลยน้องนาง <laughs> โอ้โห หนูจะทำอย่างนี้กับแม่บ่ได้ ดูพุงนะคะ นั่นดึบ เอาอะไรคะคนสวย เดี๋ยวให้พ่อฉีดอาบข้างหลังถูข้างหลังให้ก่อนนะคะ จะเล่นฟุตบอลเหรอคะ เล่นไม่เป็นอันนี้ของน้อง <laughs> ตัวจี๊ด ไปให้อ้วนอาบน้ำก่อนนะคะ อ้าว เพิ่งอาบน้ำมาเองนะลูกนางอย่าพึ่ง โอ้ อาบน้ำมาหนูก็จะทาแป้งเลยเหรอคะลูก โอ้ตายแล้ว สวย2 นาทีค่ะแม่แม่ถึง2 นาทีไหมอย่าพึ่งอย่าพึ่งนางอย่าพึ่งนางอย่าพึ่งอาบแป้ง โอ้โหแล้วเพิ่งอาบน้ำมาเอง โอ้ยดูเอาเถอะค่ะแม่แม่เบรกไม่ทันนะคะโอ้ย โอ้ย ว่าจะให้เดินแบบซ้ายขวาซ้ายให้แม่แม่ดูสวยๆหน่อยเพิ่งอาบน้ำมานะคะ ก็ เบรกไม่ทันโอ้โห เบรกไม่ทันค่ะ เอ้ย ไปนอนกลิ้งอีกแล้ว ชอบเล่นมากเลยนะคะ ชอบเล่นดินแบบนี้ แต่เวลาช้างเขาเล่นแบบนี้คือเขามีความสุขนะคะ สบายกายสบายใจได้เล่น ก็เป็นคนสวยอาบน้ำก็ต้องทาแป้ง โอ้โห ฝุ่น อาบน้ำก็ต้องทาแป้งเป็นประจำนะคะ ถ้างั้นก็จะไม่ครบสูตรคนสวย โอ้ ทางนี้ก็พ่อแสนดื่มน้ำอยู่นะคะ แต่คนนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละค่ะ ตีลังกาไปประมาณ8ตลบได้นะคะอันนะ โอ้โห แล้วทิ้งตัวปักเลยอะ แล้วคือตัวเล็กมาก โอ้ยเนาะ แบบน้องนางเนี่ยเป็นคนไม่หวงตัวนะแม่ๆเวลาได้เล่นได้ทำอะไรอะ แบบเล่นเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห อือหือ พ่อแสน รับฝุ่นไปเต็มๆจ้า <laughs> เอา เปลี่ยนสีแล้วค่ะ นะคะ ก็อ่ะ เดี๋ยวพาเขาไปถูต่อทางนู้นนะคะ ที่เสาถู นะคะ ก็ฝากแม่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าหมูน้อยด้วยนะคะ <laughs> ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วค่ะ แม่ๆไม่รู้จะเบรกยังไงนะคะ เบรกก็ เบรกก็เบรกไม่ทันนะคะ ก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ เดี๋ยวให้เขาถูก่อนนะคะ แล้วก็แสนดื่มน้ำก่อน วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ อบอ้าวตั้งแต่เช้าฝนไม่ตกแต่ว่าฟ้ามืดมัวมากเลยนะคะ ตอนนี้ ยังไงเดี๋ยวมา พูดคุยกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าหมูน้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูไปถูเสาต่อจ้า อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาถูเสาต่อค่ะ นี่กิจกรรมยามเช้าของน้องมินนี่นะคะ ถูเนื้อถูตัวค่ะ เพิ่งไปปะแป้งมาหน้าก็เลยขาวหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ <laughs> แล้วไม่เอาคราดมานี่ออกมันไม่แล้ว เดี๋ยวค่ะ คนสวยๆ ก็เขาก็จะถูบริเวณเขาคันเขาอะไรต่างๆนะคะ เวลาเขาคันหูคันขาคันแขน โอ้ ถูแรงมาก น้องไม่เจ็บนะคะ น้องไม่เจ็บค่ะ <laughs> จ๊ะเอ โอ้ย โชว์เคี้ยวน้อยๆด้วยเหรอคะ <laughs> น่ารักจังเลย อาบน้ำแล้วก็มาถูตัวเหมือนได้สปาตัวเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราเกาให้เขาเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนจะคันมากคันน้อยก็ให้เขามาถูอย่างนี้เขาก็จะถูได้อย่างเต็มที่รู้จุดที่ต้องการที่จะเกานะคะ
And good boy. Good. Yeah, good.